สวัสดีค่ะ มื้อนี้ AJ Family BOON สิพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาเฮ็ดหมกหน่อไม้นำกันนะคะ มื้อนี้มีส่วนผสมหยังแหน่เฮามาเบิ่งกันเลยค่ะ มีหน่อไม้นะคะ มีผักคุณตูค่ะ ต้นหอม ข้าวเบือ พริกเขียวพริกแดง หัวหอมแดงนะคะ ตะไคร้ น้ำย่านาง หมูค่ะ หมูหั่นแล้ว ใบมะกรูด ปลาร้า น้ำปลา แล้วก็ผงนัวนะคะ แล้วก็เป็นใบตองที่เราจะนำมาห่อนะคะ เดี๋ยวแล้วได้ได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีการทำกันได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเอามาเอาข้าวเบือของเราตำก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องตำข้าวเบือเราก่อน ตำข้าวเบือของเราให้มันแหลกเลยนะคะ ให้มันละเอียด มันแหลกก่อนนะคะ เราค่อยเอาส่วนผสมอื่นตำก็เป็นพวกตะไคร้ บักพริกกับหัวหอมแดงค่ะ เดี๋ยวเราตำข้าวเบือก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้ข้าวเบือเราแหลกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักเราตักข้าวเบือออกก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราสิเราสิตำตะไคร้กับบักพริก ย้านบักตะไคร้กับบักพริกมันสิบ่แหลก เพราะว่าเราบ่แม่นเราบ่ได้เราบ่บ่แม่นคลุกหิน ค่ะ อันนี้มันมันแหลกแล้วค่ะ ได้เป็นแป้งละ เดี๋ยวเราตักออกก่อนเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาตะไคร้ของเรานี่นะคะมาตำค่ะ ตะไคร้ที่เราฝานแล้ว พริกนี่เราใส่แต่พริกสีแดงค่ะ เราย้านมันเผ็ดเราก็บ่ต้องใส่หลายนะคะบักพริกเราคิดเราอันนั้นกะเอาค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็คือหัวหอมค่ะ ถ้าเรามักกินหัวหอมหลายเราก็ใส่ลงไปโลดค่ะ เรามักส่ำใดเราก็ใส่ลงไปโลด เราตำอันนี้เราใส่ ใส่อัน ใส่เกลือบ้านเราหั้นจักหน่อยหนึ่งจักหยิบหยิบหยิบมือหนึ่งเนี่ยค่ะส่ำนี้ล่ะค่ะลงไป ให้มันมีความนัวของเกลือจักหน่อย ค่ะ แล้วเราก็ตำเลยค่ะทีนี้ตำเครื่องของเราเลย นี่บักพริกเราเริ่มแหลกแล้วนะคะบักพริกตะไคร้เราบักพริกกับตะไคร้เราเริ่มแหลกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสินำส่วนผสมที่เราตำโขลกไว้นี่เอาไปไปปรุงกับอันไปคลุกใส่กับหน่อไม้ของเรานะคะ ค่ะเราได้อ่าตำมาแล้วนะคะ พวกนี้เราได้ตำมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมส่วนผสมใส่กันเลยนะคะ มันก็สิเป็นหน่อไม้ของเราหน่อไม้นี่เอาไปเอาไปล้างน้ำจักสองสามน้ำก่อนเด้อจ้าแล้วก็ถ้าเราบ่มั่นใจเราใส่เกลือลงไปจักหยิบหยิบมือใหญ่ๆนี่ล่ะจ้าแล้วล้างคั้นออกดีๆคั้นออกดีๆ เพราะว่าเราซื้อมาจากตลาดตรงนี้เราก็ล้างคั้นแล้วเราก็เอานำนำนำหน่อไม้ของเราลงในนี่เลยนะคะ ภาชนะของเราเลยนะคะเราจะทำการคลุก เครื่องปรุงส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ใส่น้ำย่านางลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำย่านางของเราลงไปเลย ค่ะข้าวเบือของเราค่ะ เบือของเรา เราบ่มักเหนียวหลายเราก็บ่ต้องใส่เบิดนะคะข้าวเบือ ที่เราตำมาเราก็ อันนี้ที่เราโขลกมาเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัก ผักอันนี้เดี๋ยวพักไว้ที่หลังใส่หมูลงไปค่ะ ใส่หมูลงไปเลย นี่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า นี่คือผงนัวนะคะผงนัว น้ำปลาค่ะ ต้องใส่หลายแล้วค่ะย่านเฮาย่านเฮาย่านมันจะเค็ม เราก็คลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกเลยค่ะ หมกหน่อไม้ของเรา หอมๆกลิ่นปลาร้าขึ้นมาแล้ว ใส่ลูกโดดลงไปค่ะใส่พริกพริกเขียวลงไป ตามที่เรามักล่ะค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ก็คลุกเคล้าอีกรอบนึงค่ะ ได้ส่วนผสมได้ทุกอย่างแล้วนะคะเฮาเข้าแล้วได้ละหมกหน่อไม้ของเฮา ถ้าบางคนบ่มีใบตองก็หมกในหม้อก็ได้นะคะแต่ว่าเฮามื้อนี้เฮาสิหมกใส่ใบตองเดี๋ยวเฮามาเบิ่งการห่อกันเลยนะคะ อันนี้ไม้จิ้มฟันมันหัก ได้แล้วค่ะ หนึ่งหมกแล้วค่ะ ค่ะ หมกหน่อไม้ของเฮาแล้วแล้วนะคะ แล้วแล้วค่ะ ได้ทั้งหมดเจ็ดหมกค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิพากันสิเอาไอ้สิพาเอาไอ้หมกหน่อไม้ของเฮาไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวเฮาไปนึ่งกันเลยค่ะ ค่ะ เป็นวิธีการนึ่งสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวเฮามานึ่งหมกหน่อไม้ของเฮานะคะ หม้อเฮาน้อย เฮาก็นึ่งไปเทื่อละหน่อยเอาค่ะ สามหมก สี่หมก ค่ะ เฮาจะนึ่งไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเฮาสิกลับมาซิมค่ะ ค่ะ ตอนนี้หมกหน่อไม้ของเฮาก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮามาเอาออกไปซิมนะคะ ไปซิมได้เลยนะคะ คิดว่าน่าจะสุกแล้ว แล้วก็เอา เฮาก็เอาส่วนที่เหลือของเฮานึ่งต่อไปเลยค่ะ ฝากไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเฮาไปซิมหมกหน่อไม้นำกันนะคะ ไปเฮามาซิมกันเลยค่ะ เฮามาแกะพร้อมๆกันเลยค่ะ โอ้ ค่ะ หมกหน่อไม้ของเฮาหอมห่วยๆค่ะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮามาซิม ซิมนะคะ อุ้ยคือหอมแท้ บ่มักหมู มาซิมหน่อไม้ค่ะ ค่ะ เฮาลองมาชิมเบิ่ง แต่ว่าร้อนๆค่ะ ไปชิมเบิ่งจักหน่อย ค่ะ ซิมแล้วนะคะ โอ โอเคค่ะ แซ่บ แซ่บค่ะ แซ่บ แซ่บ แซ่บค่ะ ค่ะ อันคลิปมื้อนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นของเฮานะคะ ถ้าชอบถ้ามักกะอ่ากดไลค์กดแชร์ให้ AJ BOON family นำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไป ถ้าเพื่อนๆพี่ๆอยากจะให้อ่า AJ BOON เฮ็ดอ่าอิหยังก็ให้บอกได้นะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะอ่าเฮาพร้อมที่จะเฮ็ดให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมทุกอย่างค่ะ ถ้าว่าอ่าเฮ็ดได้นะคะ Thank you for watching my video. If you want to know more, please make a comment and please don't forget to subscribe. Thank you. Bye bye ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ See you again. Bye.